กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยนะอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วครับผมกับในเกม Free Fire นะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนั้นทุกคนอันนี้เลยครับผม Booyah Top Up รับท่าทางใหม่นะทุกคนนะครับก็เป็นท่าบาสนะทุกคนนะนี่ครับผม เติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะก็จะได้เป็นท่านี้ไปครับถ้าใช้เงินก็จะประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกบาทนะครับเติมเติมในเกมนะถ้าเติมในเกมก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยหกบาทครับผมก็จะได้สามร้อยสิบเพชรนะก็จะได้ท่านี้ไปเลยครับผมเติมครบแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นครับผมสำหรับท่าทางใหม่นะครับนี่ท่าบาสนะอีกรอบนึงครับผม ก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคนนะก็ถือว่าได้อยู่นะ ไงได้เลยครับผม โอเคครับพอเราเติมเพชรเนี่ยแล้วเราไปไหนไปที่นี่ครับผมนี่ครับผมหอคอย Booyah Day ครับผมโอเคครับผมหนึ่งชุดนะฟรีหนึ่งสี่โอเคจัดไปเข้าไปดูก่อน นี่ครับผมมีอยู่เก้าร้อยเพชรนี่ผมก็จะจัดให้หมดเลยนะบางคนนี่แค่แค่ใช้แค่ห้าร้อยเพชรเอง บางคนก็หมดไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรไม่ก็ สองพัน หรือ สามพัน เพชรนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะหมดกี่เพชรนะครับก็ขอให้มันอ่าห้าร้อยเพชรห้าครั้งห้าร้อยเพชรออกเลยง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะโอเคนะสำหรับผมนะเดี๋ยวมาเรามาลองกันนะครับมาครับ ห้าร้อยเพชรจะได้ไหมไอ้เก้าร้อยเพชรเลยแล้วกันน่าจะต้องเก้าร้อยเพชรแล้วแหละไม่มาเลยครับทุกคน โอเคครับผมถัดไปครับถัดเลยยาวๆเลยทุกคน อานิเมะไหมล่ะ ไม่มาครับยังไม่มาเลยยังไม่เห็นเลยทุกคนเรายังไม่เห็นโทเค็นเลยครับผม มาให้ผมหน่อยเถอะ มาให้ผมหน่อยเถอะมาแล้วครับหนึ่งอันครับผม มาหนึ่งอันแล้วครับ โอ้โหมาอันเดียวครับผม หมดไปสามร้อยเพชรได้มาหนึ่งอันครับผมเป็นไงทุกคน จัดต่อครับผมจัดต่อไม่รอแล้วนะ ยังไงยังไง นิ่งครับยังนิ่งอยู่ครับผม โอเคครับผมไม่มาครับ ไปอีกร้อยเพชรครับผมเหลืออยู่ห้าร้อยเพชรแล้วนะตอนนี้ เหลืออยู่ห้าร้อยเพชรแล้วตอนนี้ ไม่มาครับผม ยังไม่มาครับ จะต่อเลยครับผม มาให้ผมหน่อยเถอะ นะจะได้ชุดไปรีวิวต่อ นิ่งครับยังนิ่งอยู่ครับตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ครับใกล้หมดแล้วครับ ไอคนที่ได้ห้าร้อยเพชรนี่ทำยังไงถึงได้เนาะ บางคนนี่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็ไม่ได้ สองพันสามร้อยเพชรก็ไม่ได้นะ เอาครับผมมาแล้วครับหนึ่งอันนะครับผม สองอันแล้วตอนนี้ เอ่อเพชรเหมือนกับจะไม่พอนะครับ ไม่น่าจะพอหรอก อันท้ายครับผม ครั้งท้ายไม่มาครับผม โอเคครับก็เกลือนะทุกคน เราได้อันไหนเราก็รับรับไปก่อนนะ นี่ครับ กิน รับรับไปก่อน แล้วไว้เดี๋ยวผมเติมเพชรแล้วค่อยผมค่อยมาจัดต่อนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาสุ่มดูได้นะทุกคนนะ ชุดนี่คือแบบ อันนี้อลังอยู่นะทุกคน เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคนนะ นี่รายละเอียดชุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีหกชิ้นนะครับ มีหน้ากาก เออเนี่ยไฟไอ้ดวงตาไฟเนี่ยคือแบบ คือแบบอันเนี้ยทุกคนเหมือนกับอันที่มีอยู่เลยอะที่เออเป็นดวงตาสายฟ้าทุกคนไหนดวงตานะไหนดวงตาผมขอเปลี่ยนดวงตาก่อน อ่ะนี่ครับดวงตาครับเหมือนเลยครับผมทุกคนเหมือนเลยครับ แต่อันนี้เป็นแบบเป็นออร่าเป็นไฟนะครับ แต่อันนั้นจะเป็นเอ่อสายฟ้านะครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมเหมือนกับผมจะมีอันนี้แลกอยู่โอเคผมจะแลกให้หมดเลยครับ มากดใช้ให้หมดเลย เอ่อเลือกโอเคครับผม สิบสี่ครั้งครับมาขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ สามอันก็ได้ อันเดียวก็ได้เอ้ยมาว่ะทุกคนมาหนึ่งอัน โอ้โหไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรยังได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่นะทุกคนโอเคเลือกเรียวไปครับผมขออีกหนึ่งอันครับผมหนึ่งอันจะได้ไหมอ่ะ หนึ่งอันจะได้ไหมอ่ะ จะมาไหมอ่ะ จะนิ่งไหมอ่ะ มาให้ผมหน่อยไม่มีเลยทุกคน นิ่งครับผม เอ่อเลือกเร็วได้อีกครั้งหนึ่งปะอ๋อสองครั้งนะทุกคน โอเคครับผมมามา ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้ รอบหน้าแล้วกันนะ โอเค เราก็ได้ลูกแก้วมาเราเหลืออีกแค่สองอันเท่านั้นเดี๋ยวผมค่อยเติมใหม่แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเอ่อหอคอยบูย่านะก็อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะสำหรับวันนี้นะครับลอยกระทงวันเพ็ญครับผมมา เออเลื่อนขั้นหนึ่งเพชรเองเหรอโอเคครับมา หนึ่งเพชรนะครับ ก็หมุนนะครับหมุนนะเอ่อรอลุ้นนะครับว่าหนึ่งเพชรหรือว่าจะลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าจะลดเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมเนี่ยต้องหนึ่งเพชรแล้วปะ นิ่ง นิ่งครับยังนิ่งอยู่ครับผม นิ่งมากเลยทุกคน โอเคผมได้อยู่หกสิบเพชรนะครับก็ถ้าเราหกสิบเพชรใช่ไหมเราซื้อหมดแล้วเนี่ยเราก็หมุนอีกได้นะทุกคนนะอ่ะอย่างนี้นะทุกคนเห็นปะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันก็จะซื้อได้หนึ่งชิ้นนะทุกคนสมมติผมจะเอาอันนี้นะเอากล่องเนี้ยก็ได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็หมุนใหม่ครับผม โอเคนะอันนี้เรา refresh ได้นะทุกคนเหลือนี่ไงได้บัตรเลื่อนขั้นด้วยทุกคนเห็นปะเห็นบัตรเลื่อนขั้นปะแต่ถ้าใครเนี่ยได้หนึ่งเพชรนะแล้วก็ refresh มาเอ่อเจอบัตรเลื่อนขั้นเนี่ยก็เลื่อนขั้นที่หนึ่งเพชรได้เลยนะทุกคนนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพชรผมมีอยู่ เก้าสิบ เพชรไม่พอนะ ไม่น่าพอนะครับสำหรับอันนี้นะ ลัคกี้นี้ใครที่อยากได้ก็เข้ามาจัดกันได้นะครับ ก็จะมีให้ แปด ครั้งครับทุกคน ทุกคนจะสามารถที่จะซื้อได้ แปด ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยก็จะได้ลดราคามากๆหรือน้อยนะครับ แต่แน่นอนครับ แปด ครั้งจะมี หนึ่ง ครั้งครับที่ หนึ่ง เพชร แน่นอนครับ มันจะไม่ซ้ำกันแน่นอนครับสำหรับอันนี้นะ ใครที่อยากได้อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะทุกคน โอเคครับผม ถัดไปครับ ถัดไปครับ เชิญเพื่อนครับทุกคน อันนี้ใครที่ยังไม่ได้ตามเพื่อนกลับมาเนี่ย ก็รีบตามเพื่อนกลับมานะครับ ตามเพื่อนกลับมาครบ เจ็ด คนเนี่ย ก็จะได้รับกล่องลุ้นเพชรนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ โอเค ถ้าผมได้เพชรเนี่ย เดี๋ยวผมไปจัดให้หมดเลย จัดกิจกรรมให้หมดเลย แล้วเอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปแจกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวขอกดรับไปก่อนนะครับ กดรับก่อน เดี๋ยวไปเปิดทีเดียวครับผม เปิดทีเดียวเปิดให้หมดเลย โอเคครับผม มา เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่นะครับ สิบหกกล่องครับผม กับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ เรามาลุ้นกันดีกว่านะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ได้เกลือได้อันเนี้ยทุกคน ได้อันนี้ก็เอาไปเล่นใน เอ่อ บูย่า อันเนี้ยกิจกรรมอ่ะ สายฟรีอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปเล่นรับกระเป๋าเอานะ โอเคครับผม มา เรามาเปิดกันเลย หกกล่องเหรอ เดี๋ยวผมขอลองหนึ่งกล่องก่อน นี่ถ้าหนึ่งกล่องแล้วออกเลยนี่คือแบบดีใจเลยเนี่ย มาครับ ทีละห้ากล่องนะครับ เราขอเปิดทีละห้ากล่องนะ มันจะได้ลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าเปิดทั้งหมดเลยทีเดียว เดี๋ยวไม่ได้ลุ้นนะครับ มาห้ากล่องครับผม เกลือครับผม ห้ากล่องแรกเกลือ ห้ากล่องต่อไป เกลือแน่นอน ผมว่ายังไงก็เกลือ อือหือ มีคาถาอะไรมั่งเนี่ยฮะ มีคาถาอะไรมามั่งให้ผมท่องปะ โอเคครับ ถัดไปอีกห้ากล่องครับ เรียบร้อยผม โอ้โห แล้วเกลือคือแบบไม่ได้เกลือธรรมดา เกลือเกลือเลยนะ ได้อันเดียว ได้ทีละชิ้นทีละชิ้นนะทุกคนดูดิ ได้ทีละชิ้นน่ะ โอ้โห เกลือ เกลือเกิน แล้วก็มาที่นี่ครับผม บูย่าเนี้ย แล้วก็นี่บูย่าโกครับผม มาเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ที่เราได้เมื่อกี้เราก็เอามาเล่นอันนี้นะ เพื่อที่จะลบ เอ่อ เล่นครบรอบแล้ว แล้วก็รับกระเป๋าไปนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะ นี่ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู โอ้โห เป็นยังไง ได้อันเดียวด้วย เกลือเข้าไปใหญ่ โอเคครับ ก็ทอยแบบนี้ให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ไปรับรางวัลฟรีกันนะทุกคนนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะ ถัดไปครับทุกคน หัวขาวในตำนานครับผมกลับมาแล้วครับผม หัวขาวในตำนานเลยนะครับ ในตำนานเลยนะ นี่ครับผม ชุดที่ทุกคนเรียกร้องให้กลับมาครับ แล้วก็เพิ่งจะเอากลับมานะ มีลุ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วย แล้วก็ลุ้น เก้าสิบเก้า เพชร แล้วก็มีชุดครับผม นี่เป็นแพ็ค แพ็กเกจนะครับ โอเคครับผม แต่ว่าผมมีแล้วนะ หัวขาว แต่ว่าชุดนี้ผมจะยังไม่มีนะครับ แพ็คนี้นะ โอเคครับ มา เรามีอยู่ เก้าสิบ เพชรนะ เดี๋ยวผมจะมาลอง หนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ หนึ่งครั้งเผื่อจะได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร แล้วผมก็เอาไปจัด เอ่อ หอคอยบูย่าต่อ มาดิ มาดิ ไม่มา ทำไมวน วนน้อยจังอะ วนแบบไม่ตื่นเต้นเลยอะ ไม่ตื่นเต้นเลยอะ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ นึกว่าจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ยังไม่ได้ครับ นึกว่าจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร แต่ยังไม่ได้นะ เอ้ย <laughs> ตกใจอะดิ ตกใจอะดิ <laughs> โอเคครับ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวหอคอยบูย่าเดย์ เดี๋ยวผมค่อยไปเติมเอาก็ได้นะ แต่วงล้อกิจกรรม เอ่อ วงล้อมหาจันทร์นี้ก็ใครที่อยากได้ก็มาจัดกันได้นะ ทุกคน หัวขาวที่ใครยังไม่มีนะครับ หรือใครที่เรียกร้องให้เอากลับมาก็ได้ก็เอากลับมาแล้วนะครับ เข้ามาจัดกันได้นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน